ดินแข็งดินแน่นดินด้านขาดธาตุอาหารมานานหลายปีทำกินแต่ปู่ย่าตายายมองย้อนกลับไปเมื่อก่อนดินดี ปัจจุบันปัญหามากมายดินแน่นดินใต้ขาดจุลินทรีย์พืชงามก็เพราะดินดีขาดปุ๋ยอินทรีย์ดินด้าน ปุ๋ยดีปุ๋ยปลานิลทองเคียงข้างพี่น้องเกษตรกร ซื่อสัตย์จริงใจแน่นอนเป็นความเดือดร้อนชาวบ้าน ผลิตภัณฑ์จาก เอส พี Farm นวัตกรรมใหม่หนึ่งในวงการ อัศจรรย์ปุ๋ยพลังนาโน ประสิทธิภาพโชว์นำมาให้ใช้กัน ปรัชญาปุ๋ยปลานิลทองห่วงใยพี่น้องจึงบูรณาการ ทั้งอินทรีย์และเคมีภัณฑ์เราเกื้อกูลกันเกษตรยุคใหม่ ปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทองนำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ ปลานิลทองช่วยประหยัดทุน แต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย เอส พี Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง นำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร่ ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ ปลานิลทองช่วยประหยัดทุน แต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย เอส พี ฟาร์มเขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง นำแหล่งน้ำคูคลองพลิกดินเป็นทองฟื้นคืนมาใหม่ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปุ๋ยปลานิลทองบำรุงนาไร ไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพก็มีเงินเก็บร่ำรวยกันได้ ปลานิลทองช่วยประหยัดทุน แต่ไปเพิ่มพูนผลผลิตมากมาย เอส พี Farm เขานำสมัยมอบความไว้วางใจปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปลานิลทอง ปุ๋ยปุ๋ยปลา โอกาสทองพี่น้องเกษตรกร
มาแล้วมาเลยครับ หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ นาข้าว ไม้ผล โดยใช้หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ผสมกับฮอร์โมน ปุ๋ยน้ำ หรือยาฆ่าแมลง หรือใช้เดี่ยวๆ ใช้ได้ทุกระยะของพืช ไม้ผล ทุเรียนเงาะมังคุด ระยะหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตใช้ช่วยกระตุ้นการแตกใบอ่อน ใบใหญ่ ใบหนา เขียวนาน เขียวทนต้นสมบูรณ์ ระยะเปิดตาดอกยื่นช่อ ใช้หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ร่วมกับฮอร์โมน หรือใช้เดี่ยวๆ ทุเรียนออกผลดี ดอกใหญ่ ดอกสมบูรณ์ ติดดอกดก หัวเดียวไม่ทิ้งลูก ระยะติดผล ใช้หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ร่วมกับปุ๋ยน้ำหรือฮอร์โมน ช่วยบำรุงผล ขยายผล ลดปัญหาการทิ้งลูก ผลร่วง ลูกใหญ่ พูสวย น้ำหนักดี หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ใช้ได้กับน้ำ สองร้อย ลิตร อย่าลืม อย่าลืม พี่น้องชาวสวนทุเรียน ไม้ผลทุกชนิด ต้องใช้หัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ของบริษัท เอส พี Farm กาฬสินธุ์จำกัด สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง
มาแล้วมาแล้วปลาร้าต้มสุกปรุงรสตราปลานิลทอง เป็นปลาร้าจากเขื่อนลำปาวแท้ๆรสชาติดีถืกใจอีหลีบ่ว่าสิเป็นอ่อม เป็นแกง เป็นลาบส้มตำตำมั่ว รสชาติถึงใจอีหลีกลิ่นหอม สะอาดถูกหลักอนามัยบ่ใส่สารกันบูด เลือกปลาร้าครั้งต่อไปอย่าสิลืมปลาร้าตราปลานิลทองปลาร้าตราปลานิลทอง หาซื้อได้ตามร้านค้าขายของชำทั่วไปใกล้บ้านท่าน มีทุกหมู่บ้านเด้อสิบอกให้
ไม่ว่าจะภาคเหนือ
ต้นไม้มันก็ดีรากมันก็แข็งเพราะว่ารากมันได้เดินผลผลิตที่เราได้มันก็เหมือนกับได้ได้กำไรคืนมาจากที่เราเคยเห็นของมันน้อยมันก็แตกยอดแตกช่อออกมาเราก็ได้เยอะ
ภาคใต้
ก็เปรียบเทียบได้กับอย่างของคนอื่นเนาะเท่ากับเราอะของเขาเนี่ยตอนเนี้ยของเขาอะออกประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบของเราก็เป็นร้อยอะคนเราไม่ลองก็ไม่รู้ แล้วก็ไปเชื่อคนอื่นไม่ได้ต้องเชื่อตัวเอง
ภาคอีสาน
ข้าวก็ได้มากขึ้นนะแตกกอตั้งต้น แต่ผมใช้มาข้าวผมไม่ล้มนะ ผมรับประกันได้ ใช้มาในข้าวไม่ล้มเลย ต้นมันจะแข็งแรงมาก ตอนสุดท้ายผลตอบแทนมันดีมากรวงมันจะโตเม็ดมันจะเต็มน้ำหนักมันจะดี
ภาคตะวันออก
ปีแรกบอกเลยแทบไม่เชื่อครับ พอเข้าปีสองเริ่มเชื่อครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าเมื่อปีก่อนเลยขอก่อนเขาเกือบเดือนนะถ่ายลงก่อนเลย เรามีลูกแล้วนะมังคุดมีลูกแล้วมีดอกแล้วส่วนอื่นยังไม่มีเลย
หรือแม้แต่ภาคกลาง
ต้นข้าวจะแข็งเขาจะไม่ล้มเลยเขาจะยืนเขาอยู่กันเราไปเทียบกันแล้วเนี่ยของเราเนี่ยจะสวยกว่าเขาจะเหลืองนวลสวยแล้วไปขายไปขายก็เขาให้ราคาสูงเลย ภูมิใจสิภูมิใจภูมิใจเนี่ยเพราะทำนาเนี่ยภูมิใจเออถึงถึงทิ้งนาไม่ได้ไง
ทั้งหมดนี้คือเสียงตอบรับจากทั่วประเทศถึงความเป็นที่สุดของปุ๋ยสองพลังตราปลานิลทอง พลังอินทรีย์คือหัวใจของดินดีที่ยั่งยืน พลังเคมีคือธาตุอาหารที่พอดีและครบถ้วนตามพืชต้องการ ปุ๋ยสองพลังในกระสอบเดียวแค่ได้ลงดินหนี้สินจะหมดไป ชีวิตเกษตรกรแนวใหม่จะสดใสดั่งท้องฟ้า หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามร้านขายปุ๋ยชั้นนำทั่วไปใกล้บ้านท่านหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง
สวัสดีครับคุณ